พี่น้องคะ หญ้าหางม้าแม่สวยสวยพี่น้อง เด้อพี่น้องคะ หญ้าหางม้า พี่น้อง บ่ ว่ากินแซ่บแซ่บว่าซั่น เอาไปลวก ค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามค่ะ ปะทิโท หางม้าอีหยังมาหล่นมาเหี่ยอยู่นี่แหมค่ะพี่น้องค่ะ เอากะนะ เอากะนะ หางม้า หางม้า หญ้าหางม้า งามคักพี่น้อง งามหลาย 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 หางม้า หางม้า พี่น้องค่ะ งามค่ะ งาม ขาวงามๆ พี่น้องค่ะ หางม้า หางม้า นะคะพี่น้อง เขาสิเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มกันค่ะพี่น้อง งามงาม คันเวลาเพิ่นเกิดมา โอ้ย หางม้าผู้ใดน้อหล่นอยู่นี่ มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเอาเด้อ เนาะพี่น้อง หางม้าหล่น หางม้าหล่น